ขึ้นเนี่ย ดูนะดูดีๆนะอย่ากระพริบตานะ ดูมันมีเห็นไหมเนี่ย เห็นมันเป็นนี่ไหมของเรามีไหมแบบนี้ มีไหม แล้วสักพักเป็นนี้มีไหมของเรามีไหม มีหรือไม่มี
มีเจ้าค่ะ
อีกสักพักเป็นอีกเนี่ยเป็นนี้อีกมีไหมของเรามีไหม สักพักหนึ่งเป็นนี้อีกเนี่ย มีไหม
มี
มันจะเป็นอยู่นี่ตลอด ไม่เป็นได้ไหม ไม่ได้มันต้องเป็นมันอย่างนี้ไม่เป็นมันจะตายอ่ะ ตายไหมทำไมเป็นเนี่ยตายไหม ดูดีๆนะ ที่ตอนมันเป็นอย่างนี้ตรงกับหายใจเข้าหรือออก
เข้า
แล้วมันเป็นงี้เข้าหรือออก
ออก
แล้วเดี๋ยวเป็นงี้อีกเข้าหรือออก
เข้า
แล้วเป็นงี้อีกเข้าหรือออกเนี่ยมันจะบอกลมหายใจเข้าออกเรา
ออก
ถ้าเห็นมันเป็นอย่างนี้ยืดขึ้นอย่างนี้ก็ตรงกับหายใจเข้าถ้าเห็นมันตกลงอย่างนี้ก็หายใจออก หายใจเข้าเนี่ยลมมันอัดเข้าไปในปอดปอดเราอยู่ตรงไหน นะ ปอดอยู่ตรงนี้เห็นไหม อยู่ตรงนี้พอหายใจเข้าลมอัดเข้าไปเต็มปอดมันก็เลยดันตัวยืดขึ้น พอหายใจออกปอดปล้องลำตัวก็เลยตก พอหายใจเข้าลมอัดเข้าไปเต็มปอดมันเลยดันตัวยืดขึ้น เอาเราหายใจแรงๆเนี่ย หายใจเข้าแรงๆเห็นไหมตัวตรงเลยใช่ไหมถ้าปล่อยลมออกเนี่ยปอดป้องตกลงมาแล้วเนี่ย นี่คือสัญลักษณ์บอกลมหายใจเข้าออก รู้หรือยังลมเข้าลมออกรู้ไหม รู้หรือไม่รู้ ดูอย่างนี้เราจะหาลมหายใจของตัวเราเจอ บางคนหาลมหายใจไม่เจอ ถ้าเราเห็นแบบนี้แบบนี้เรารู้แน่นอนมันเข้ามันออก แล้วดูอย่างเนี้ยดูลมเข้าออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆดูไปดูไปสักระยะหนึ่งไม่นานเกินไปมันจะไปรู้เองโดยอัตโนมัติที่ปลายโพรงจมูก พอมันเริ่มไปรู้ลมเข้าออกที่ปลายโพรงจมูกเราก็ดูต่อตรงนั้นเลย เข้าใจไหมนี่คือวิธีดูลมหายใจเข้าออก รู้เรื่องไหม เข้าใจนะ นี่เป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองเราจะดูว่าเราหายใจสบายหรือไม่สบาย ดูที่ความรู้สึกนะเอาลองหายใจเข้าแรงๆแน่นหรือโล่ง ปล่อยออก แน่นหรือโล่ง
โล
สูดเข้า แน่นหรือโล่ง ปล่อยออกแน่นหรือโล่ง แน่นนะมันสบายไหม
ไม่สบาย
โล่งสบายไหม
สบาย
ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าเราหายใจสบายหรือไม่สบาย ถ้ารู้สึกแน่นอึดอัดติดขัดเรียกว่าไม่สบาย เรียกว่าหายใจไม่สบาย ถ้าหายใจแล้วรู้สึกโล่งโปร่งเบาก็สบาย ดูแน่นๆโล่งๆเวลาหายใจเข้าบางทีมันมีทั้งแน่นและโล่ง บางครั้งก็แน่นอย่างเดียว หายใจออกบางทีก็มีทั้งแน่นและโล่งบางทีมันก็โล่งอย่างเดียวถ้ามันมีทั้งแน่นทั้งโล่งมันก็มีทั้งสบายและไม่สบาย ถ้ามันแน่นอย่างเดียวมันก็ไม่สบายถ้ามันโล่งอย่างเดียวมันก็สบาย ดูความเป็นจริง วิธีที่สองดูว่าหายใจสบายหรือไม่สบาย มีไหมสบายไม่สบายสำหรับตัวเรามีไหม
มี
แน่นๆโล่งๆมีไหม
มี
เนี่ยดูอย่างนี้วิธีที่สอง วิธีที่สามดูตรงปลายโพรงจมูกตรงนี้ มีเย็นๆร้อนๆไหม
มี
มีหรือไม่มี
มี
ที่บริเวณปลายโพรงจมูกเข้าไปในรูจมูกเล็กน้อยมีไหมเย็นๆร้อนๆมีไหม
มี
ผสมหน้ากากมันออกมาเต็มหน้ากากเลย เย็นตอนเข้าหรือว่าเย็นตอนออก
เข้า
เย็นตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก ร้อนตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก
ออก
เวลาหายใจเข้าลมพัดเอาความเย็นข้างนอกมากระทบเลยทำให้รู้สึกเย็นๆเวลาหายใจออกลมพัดเอาไออุ่นข้างในออกมากระทบเลยทำให้อุ่นๆร้อนๆเลยรู้สึกเย็นๆร้อนๆ รู้สึกเย็นเพราะมันมีความเย็นมากระทบรู้สึกร้อนเพราะมันมีไออุ่นความร้อนข้างในออกมากระทบ เราต้องการดูสี่อย่างเวลาหายใจเข้าคราวหนึ่ง ลมหายใจเข้าที่กำลังเข้าอยู่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองต้องการรู้ว่าในการหายใจเข้าคราวนี้มันสบายหรือไม่สบายแน่นหรือโล่ง ประการที่สาม เวลาหายใจเข้าเย็นหรือร้อนรู้สึกเย็นหรือรู้สึกร้อน รู้สึกเย็นเพราะมีเย็นมากระทบรู้สึกร้อนเพราะมีร้อนมากระทบรู้สี่อย่างหายใจออกก็รู้สี่อย่าง รู้ลมออกรู้ว่าสบายไม่สบายรู้สึกถึงการกระทบรู้สิ่งที่มากระทบรู้สี่ประการ อาจารย์ไม่ทำได้ไหม พยายามมองดูสี่อย่างเวลาหายใจเข้าคราวหนึ่งออกคราวหนึ่ง แต่เบื้องต้นให้เห็นสองอย่างรู้ลมเข้ากับรู้ว่ามันสบายหรือไม่สบายเอาสองอย่างก่อน ทำไปทำไปมันจะรู้มากขึ้นมากขึ้นเอง เข้าใจไหม ทำได้ไหม พยายามไปทำ มองสี่อย่างมันจะทำให้ตื่น ทำให้ไม่ง่วง มองลมอย่างเดียวเดี๋ยวเดียวก็ง่วงนะ มองหาสี่อย่างมันจะทำให้สติมีความ ชัดเจนและมันจะทำให้ตื่นอยู่ตลอดเวลา เอานะไปฝึกให้คล่องพอแล้ว